หลังจากต้องมาใช้ชีวิตบนวีลแชร์ เรามักจะโฟกัสว่าเมื่อไหร่จะเดินได้ จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ทีนี้ก็กายภาพขากายภาพขา แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วอ่ะปัจจุบันเนี่ยก็สำคัญนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตเราตอนนี้ก็คือแขน แขนทั้งสองข้างของเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าพอเรามานั่งวีลแชร์แล้วอ่ะ ทุกอย่างต้องใช้แขนเป็นกำลังหลัก ไม่ว่าจะเป็นการย้ายตัวจากเตียงมาวีลแชร์ จากวีลแชร์ไปเก้าอี้ หรือแม้กระทั่งการ push up ขึ้นลงแบบนี้ ล้วนต้องใช้กำลังแขนทั้งนั้น การที่เราต้องเข็นวีลแชร์ด้วยตัวเอง เพราะว่าถ้าเข็นไม่ไหวเราก็ต้องไปรบกวนคนอื่นถูกไหมคะ อันนี้ยังไม่รวมไปถึงการกายภาพเพื่อฝึกยืนด้วยนะ การที่เราฝึกยืนเนี่ย เราก็ต้องใช้กำลังแขนใช่ไหมล่ะ เพราะแบบนี้พอถึงมีคำพูดติดปากเป็นของตัวเองเลยก็คือ แขนเราแข็งแรงแค่ไหนเราก็ไปได้ไกลแค่นั้นค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่ามองข้ามการออกกำลังกายแขน อะไรที่ช่วยเสริมกำลังแขนได้ไม่ว่าจะเป็นการยกขวดน้ำถุงทรายถ่วงข้อมือหรือเวทเทรนนิ่งหรือการออกกำลังกายต่างๆที่ช่วยเสริมกำลังแขนทำไปเถอะค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วแขนของเรานี่แหละค่ะที่จะทำให้เรามีอิสระในการใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ไหน วันนี้ออกกำลังกายแขนกันแล้วหรือยังคะ?